ไปเร็วขายของไป ไหนพี่อะไรครับเนี่ย
ก็เป็นไม้ลูกผสมครับ
เอ๊ะตระกูลตระกูลอะไรพี่
อโกนิมา
อโกนิมาเหมือนกันแต่ลูกผสม
ใช่ใช่
มันออกเป็นปกติอโกนิมามันจะออกเป็นสีสีเนาะนี่ออกเป็นแบบตระกูลเขียวเหลืองเนาะ
อันนี้อันนี้มันอารมณ์ด่างเป็นเป็นไม้ด่าง
เออเอออารมณ์ด่างอารมณ์ด่างสวยนะพี่เนี่ยได้
ครับ ก็มันจะน่าจะเป็นโคชินด่างเข้ากับขันหมาก
ครับ
ครับก็ลำต้นมันจะ
อืม
ยังมีความเป็นโคชินอยู่แต่ก็
โคชินนี่เหรอพี่
ลักษณะ ใช่ครับโคชินมันจะเป็นไม้ในป่าใบยาว
อ๋อครับผมผมก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกัน
ๆก็เข้ากับขันหมาก
อืมครับแต่คือลายลายเลยอะไรมันก็สวยนะพี่นะนี่ถ้าเดี๋ยวคงทยอยด่างมาเนาะเพราะก้านมาอย่างนี้แล้วอะ
ก็ ด่างด่างกันดอกอ่ะ
เออ
ครับ
ดอกนี่คือแบบอโกนิมาชัดๆเลยนะเต็มเต็ม
จริงๆเนี้ยสีมันยังไม่เปิดครับ
ครับ
ใบอ่อนเนี่ยมัน
น้องใบอ่อนกำลังมา
ก็จะสีมันเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวคงต้องรออีกสักหน่อย
ใช่ใช่เนี่ยด่างเนี่ยด่างทุกอัน
ครับอันนี้เปิดเปิดมาราคาไงพี่
อันนี้สองพันห้าครับ
สองพันห้าจ้ะพี่มีจำนวนไหมที่อ๋อมีมีพวกนี้เลยใช่ไหมพี่
แต่ถ้าต้นเล็กจะถูกกว่าต้นเล็กสองพัน
ตัวเล็กอยู่ อันนี้สองอ๋อสองพันถึงสองพันห้าแหละประมาณนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
ในเวิร์กนี้
สามสี
อ๋อเออแต่มันด่างสวยนะพี่นะ
อันนี้ใบมันยังอ่อนอยู่
มันด่าง ครับผม
เอาใบแก่ก็จะเป็นลาย
เออใบแก่นี่คือคือพอพอพอสีมันได้ก็คือแบบ
ใช่
สดเลย
ใช่ใช่
สีชัดเลยนะ
ใช่
ก็แต่ลายด่างสวยจริงนะพี่ นี่เป็นบาเกียพี่เนี่ย
เป็นดิเฟนครับ
อโมอโมนาด่าง
ใช่
ใบใหญ่พร้อมใช้
ใช่
ยังไงพี่ราคาประมาณไหนครับ
อ่าต้นใหญ่เนี่ยสามพันห้า
อ่ะ
แล้วก็ต้นเล็ก
สามพันห้ามีต้นน้อยด้วย
ต้นเล็กเนี่ย หกร้อยบาท
หกร้อยบาทด่างด่างน้อยหน่อย
อย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวก็ค่อยๆตามกันไปนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
มีจำนวนไหมพี่หรือมีเท่านี้เลยนะพี่
มีครับที่ผมมีเยอะ
มีมีเยอะใช่ไหมพี่
ครับก็อันนี้จะ
เอ๊ะเหมือนกันหรือคนละตัวเหรอพี่คนละตัวเนาะ
ตัวเดียวกันแต่แต่อันนี้มันกลาย
ตัวเดียวกันเหรอ ยังไงนะพี่
ก็อันนี้จะเป็นคูณซับครับเป็นตระกูลอโกนิมา
อะโคนีมาแบบ
ใช่ครับเป็นเป็นลำๆเลยครับ
ก้านแบบโคตรใหญ่เลยเนาะ อืม
ใช่ มันเป็นไม้แต่งแต่งบ้านภายในแหละครับ
อะโค แต่จริงผมว่าอย่างเงี้ยยิ่งโคตรสวยเลยนะ
ลาย ลายมันสวยขาวเขียวเหลืองแล้วก็เนี่ยมีติดๆหน่อย
อืม สวยสวยพี่คือสวยแต่ว่ามันทรงทรงใหญ่เลยอย่างอย่างอันนี้อันนี้คือราคาประมาณไหนพี่สองสองต้นเลยนะเนี่ยพี่เนี่ย
ใช่ครับอย่างนี้กอเนี้ยสองร้อยห้าสิบ
ฮะเอาใหม่ดิ
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่
เนี่ยสองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
มีจำนวนไหมพี่
มีครับมีเยอะครับ
มีจำนวนเลยใช่ไหม
มีครับเอาไปแต่งเอาไปแต่งบ้านได้เลย
เอ๊ะผมว่าสวยนะ โคตรได้เลยพี่เนี่ยผมว่าโคตรได้เลยนะ นี่ผมเห็นแล้วยังอยากอยากได้เลยเนี่ย
ส่วนส่วนตัวเนี้ยมันเกิดจากการตัดของตัวเนี้ยครับแล้วมันกลายลายออกมา
แล้วอันนี้ ใกล้ลายยังไงพี่
ก็จริงๆจริงๆมันต้องเป็นลายนี้ใช่ไหม
นี่ผมว่าลายเหมือนกับเสน่ห์จันทร์ขาวเลยนะ <laughs> ลายเหมือนเสน่ห์จันทร์ขาวเลยนะ
<laughs> ลายมันเปลี่ยนไปเลยไงมันไปดังกระทาทองอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
อันนี้พอดีตัดแล้วมันกลายมาต้นเดียว
อันนี้คือหนึ่งใบแต่ว่าสองสอง
มันจริงๆมันคือมันคืออันนี้ไงแล้วเราตัดตัดมันก็กลายมันไม้มันกลายได้ครับ
สองลายพร้อมกันเลยนะ เออ ครับผม อืม
ใช่
แต่ผมว่าแบบนี้สวยกว่าเยอะเลยนะนี่คือสองร้อยห้าสิบบาทนี่คือใหญ่มากเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
เวอร์นี่คือจริงๆถ้าทำอเล็กนี่คือได้ราคาดีเลยนะพี่
นี่ก็สองร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นมงกุฎทองครับ
มงกุฎทองอโกนิมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
มงกุฎทอง
ก็จะมีแบบ
ไหนขอขอดูกระเนี่ยกอหน่อยดิอ๋อนี่หลายหลายหลายกอเลยนะพี่
เยอะเยอะมาก เยอะมาก
เออจะไปแบ่งก็ได้นะเนี่ย
ใช่
อันนี้ยังไงเอ่ยราคาประมาณไหน
สองร้อยห้าสิบเท่ากันครับ
เท่าไหร่นะพี่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเอ๊ะของพี่เน้นสีแบบสีเงินเงินแบบนี้ก็สวยนะพี่
ใช่ครับ มันตัวเดียวกันนะ มันคืออันเดียวกัน
อืม
แต่บางทีบางทีมันออกเป็นทางเหลืองบ้างทางเทาบ้าง
มันก็ ตามปกติของต้นไม้นะพี่เนาะ
ใช่ใช่
สองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ
โอ้โห ราคาดีต้นสวยนะพี่มีจำนวนเหมือนกันใช่ไหมพี่
มีครับที่ส่วนมีมีจำนวนครับ
ยังไงฝากร้านหน่อยครับพี่
ก็ เอ่ออยู่โครงโครงการยี่สิบสองครับจตุจักรครับ
โครงการยี่สิบสองนี้จากตรงใกล้ๆโค้งใช่ไหม
อ่าใช่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
ซอยยี่สิบเก้าครับใช่
ซอยยี่สิบเก้า
ครับ
ถ้าเกิดมาหน้าร้านก็คือจะเห็นของเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีช่องทางติดต่ออื่นเนี่ยพี่
ก็เป็นอ่าเฟซบุ๊กครับอ่า
Facebook ช่างอู
ช่างอู๋ครับ ใช่ครับรับเหมาก่อสร้างครับปอปลาครับ
ครับหรือฝากเบอร์ไว้หน่อยไหมพี่
อ่าศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ครับสี่เก้าสามครับ
สี่เก้าสาม
สามห้าสามเก้าครับ
สามห้าสามเก้าเป็นเบอร์ไลน์
ใช่ครับ
ทักผ่านทางนั้นก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
เอ๊ะเดี๋ยวนะมามาจตุจักรกี่วันพี่อยู่ที่เนี่ย
อ่าที่นี่ผมจะลงแค่อังคารกับพุธครับ
สองวัน
ใช่ครับ
ดังนั้นมาเจอกันได้สองวัน
ใช่ครับ
วันพฤหัสมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นก็ทักไปที่ไลน์ดีกว่า
ได้ครับ ได้
ได้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ